สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานะครับใน Eager of Know วันนี้ทาง Eager of Know ก็จะมาต่อกับเรื่องรายชื่อปู่ฤาษีในแต่ละขั้นนะครับ มาเริ่มขั้นแรกกันเลยดีกว่าครับ กับ หนึ่ง พระประชาบดีเทวฤาษีที่เป็นพระผู้สร้าง นั้นในนามธรรมศาสตร์กล่าวว่ามีสิบตนคือ หนึ่ง มริจิ สอง อัตริ สาม อังเครส สี่ ปุลัตยตะ ห้า ปุลหะ หก กลตุ เจ็ด วสิทธะ แปด ประเจตัตหรือทักษะ เก้า พฤคุ สิบ นารทะ สอง นะครับ พระฤาษีชั้นพรหม พระฤาษีในชั้นพรหมนั้นมีรายชื่อดังต่อไปนี้เลยครับ หนึ่ง พระฤาษีพรหมเมธ สอง พระฤาษีพรหมหมา สาม พระฤาษีหามมุนี สี่ พระฤาษีหามนารทะ ห้า พระฤาษีพรหามวารมิกิ หก พระฤาษีภาริทวราช เจ็ด พระฤาษีเขาตม แปด พระฤาษีกะสยปะ เก้า พระฤาษีวิศวมิตร สิบ พระฤาษีพระหามบุตร สิบเอ็ด พระฤาษีพระหามประธาน สิบสอง พระฤาษีพรหมประเมศ สิบสาม พระฤาษีพรหมประสิทธิ์ สิบสี่ พระฤาษีพรหมนิมิตร สิบห้า พระฤาษีวิสิทธิ์ สิบหก พระฤาษีพรหมมินทร์ สิบเจ็ด พระฤาษีพรหมโรค สิบแปด พระฤาษีพรหมโรกา สิบเก้า พระฤาษีพรหมจักร ยี่สิบ พระฤาษีอคัตยะ ยี่สิบเอ็ด พระฤาษีกาลสิทธิ ยี่สิบสอง พระฤาษีพหมจุรี ยี่สิบสาม พระอาราดาบทสการามโคต ยี่สิบสี่ พระฤาษีเศรษฐบุตร ยี่สิบห้า พระฤาษีนัตตกุมาร ยี่สิบหก พระฤาษีวิยานทก ยี่สิบเจ็ด พระฤาษีสัตยพรหม ยี่สิบแปด พระฤาษีหามะก้าวหน้า ต่อมาอันดับที่สามนะครับ คือพระฤาษีขั้นเทพ พระฤาษีขั้นเทพมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง พระฤาษีนารายณ์ สอง พระฤาษีนเรศ สาม พระฤาษีอีศวร สี่ พระฤาษีพิฆเนศ ห้า พระฤาษีเพชรชรูกัน หก พระฤาษีปัญญาสด เจ็ด พระฤาษี กบินฤาษี แปด พระฤาษีหน้าวัว เก้า พระฤาษีหน้าเนื้อ สิบ พระฤาษีปัญญจะสิขร สิบเอ็ด พระฤาษีบรมโกติ สิบสอง พระฤาษีปรัยโกติ สิบสาม พระฤาษีนารอด สิบสี่ พระฤาษีหน้าเสือ สิบห้า พระฤาษีสิโรธ สิบหก พระฤาษีอุสนัท สิบเจ็ด พระฤาษีเทวฤาษี สิบแปด พระฤาษีอสิทธิ์ สิบเก้า พระฤาษีโรมต ยี่สิบ พระฤาษีทุวาส ยี่สิบเอ็ด พระฤาษีคัตยะหรือคัตตติ ยี่สิบสอง พระฤาษีพรตมุนีมหาฤาษี ยี่สิบสาม พระฤาษีอังคีรส ยี่สิบสี่ พระฤาษีตาทิพย์ ยี่สิบห้า พระฤาษีอังคต ยี่สิบหก พระฤาษีสิงหร ยี่สิบเจ็ด พระฤาษีปรเมศ ยี่สิบแปด พระฤาษีไตรโลกิ ยี่สิบเก้า พระฤาษีสิงขร สามสิบ พระมหาฤาษีเทวรัตมุนี สามสิบเอ็ด พระฤาษีคิชมงกุฎ สามสิบสอง พระฤาษีหน้าเสือ สามสิบสาม พระฤาษีอังดง สามสิบสี่ พระฤาษีปตภา สามสิบห้า พระฤาษีอุตริ สามสิบหก พระฤาษีหน้าแพะ สามสิบเจ็ด พระฤาษียศรุ้งหรือพระฤาษีหน้าเนื้ออิสิสิงห์ สามสิบแปด พระฤาษีโพธิสัตว์ สามสิบเก้า พระฤาษีจุติทิพเนตร สี่สิบ ปู่เจ้าสมิงพราย สี่ พระฤาษีชั้นมนุษย์ชั้นดิน หนึ่ง พระฤาษีโกเมน สอง พระฤาษีโกเมศ สาม พระฤาษีโกมุต สี่ พระฤาษีสัตบุตร ห้า พระฤาษีสัตบัน หก พระฤาษีสัตตบงกฎ เจ็ด พระฤาษีโคบุตร แปด พระฤาษีโคดม เก้า พระฤาษีสมมิตร สิบ พระฤาษีรูปคำ สิบเอ็ด พระฤาษีสุตะ สิบสอง พระฤาษีสิราช สิบสาม พระฤาษีชัยมินิ สิบสี่ พระฤาษีมรกัญญเทยะ สิบห้า พระฤาษีวยาสมุนี สิบหก พระฤาษีอัคตะ สิบเจ็ด พระฤาษีเทมุนะ สิบเจ็ด พระฤาษีสุขวัต สิบเก้า พระฤาษีชนกกจักวัต ยี่สิบ พระฤาษีนาวัน ยี่สิบเอ็ด พระฤาษีวัน ยี่สิบสอง พระฤาษีส รินิ หรือสีดา ยี่สิบสาม พระฤาษีโคศก ยี่สิบสี่ พระฤาษีวชิระ ยี่สิบห้า พระฤาษีอุสเนต ยี่สิบหก พระฤาษีนาราย ยี่สิบเจ็ด พระฤาษีสุขทัน หรือพระฤาษีฟันขาว ยี่สิบแปด พระฤาษีโยหัน ยี่สิบเก้า พระฤาษีพุทธชะปริต ยี่สามสิบ พระฤาษีมาคะ สามสิบเอ็ด พระฤาษีรีเจ๋ง สามสิบสอง พระฤาษีสมิท สามสิบสาม พระฤาษีทิปไร สามสิบสี่ พระฤาษีอากาปะปะ สามสิบห้า พระฤาษีอาเม สามสิบเจ็ด พระฤาษีโควิน สามสิบแปด พระฤาษีภวังค์ สามสิบเก้า พระฤาษีจนคาวี สี่สิบ พระฤาษียุทธอัคระ สี่สิบเอ็ด พระฤาษีทหะ สี่สิบสอง พระฤาษียะคะ สี่สิบสาม พระฤาษีโรมสิงห์ สี่สิบสี่ พระฤาษีตันตะ สี่สิบห้า พระฤาษีวสุทธิ สี่สิบหก พระฤาษีสุเมธ สี่สิบเจ็ด พระฤาษีคันคมยุนี สี่สิบแปด พระฤาษีปุรมุนี สี่สิบเก้า พระฤาษีมุสิมุนี ห้าสิบ พระฤาษีทิวามุนี ห้าสิบเอ็ด พระฤาษีคาวิน ห้าสิบสอง พระฤาษีอินทรปัต ห้าสิบสาม พระฤาษีกสิรมุนี ห้าสิบสี่ พระฤาษีวชิมุนี ห้าสิบห้า พระฤาษีโปมันมุนี ห้าสิบหก พระฤาษีกัปตะมุนี ห้าสิบเจ็ด พระฤาษีสัตยพรต ห้าสิบแปด พระฤาษีประทิตภัย ห้าสิบเก้า พระฤาษีบรมโกติ หกสิบ พระฤาษีโชลหุ หกสิบเอ็ด พระฤาษีตาวัว หกสิบสอง พระฤาษีพระรัตวาชะ หกสิบสาม พระฤาษีอัตเรยะ หกสิบสี่ พระฤาษีธันวตรี หกสิบห้า พระฤาษีชาวรี หกสิบหก พระฤาษีตุสิธาต หกสิบเจ็ด พระฤาษีสิงขาร หกสิบแปด พระฤาษีไตรภพ หกสิบเก้า พระฤาษีไสสอน เจ็ดสิบ พระฤาษีคงทน เจ็ดสิบเอ็ด พระฤาษีสำริด เจ็ดสิบสอง พระฤาษีอาเยมันตระ เจ็ดสิบสาม พระฤาษีบัพพตัง เจ็ดสิบสี่ พระฤาษีอุทา เจ็ดสิบห้า พระฤาษีเทวา เจ็ดสิบหก พระฤาษีบุพรต เจ็ดสิบเจ็ด พระฤาษีหิทกรรม เจ็ดสิบแปด พระฤาษีมุรธาธร เจ็ดสิบเก้า พระฤาษีธิดาบท แปดสิบ พระฤาษีวิมุติ แปดสิบเอ็ด พระฤาษีสุรินทะ แปดสิบสอง พระฤาษีสิงขะ แปดสิบสาม พระฤาษีอมประสิทธิ์ แปดสิบสี่ พระฤาษีสัญชราลัย ต่อไปเป็นขั้นที่ห้า พระฤาษีชั้นอสูร หนึ่ง ท่านท้าวสิริเนตร สอง ท่านท้าวสุริวรรณ สาม ท่านท้าวสกัน สี่ ท่านท้าวหิรัญยพยาสูร ห้า พระฤาษีพิราน หก พระฤาษีพิรอด เจ็ด ท้าวพระหิรัญยักษ์ แปด อนัญยักษ์ เก้า วนุราช สิบ ราหูโรม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับราศีปู่ฤาษีในแต่ละขั้น ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรเกี่ยวกับฤาษี โปรดติดตามรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระกดแชร์ ถ้าอยากไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Eager of Know สวัสดีครับ